สวัสดีครับผมโคจรวิถีแห่งดาวจากเพจดูดวงเนื้อคู่ด้วยวิชาสิบลัคนานะครับ ก่อนอื่นก็ขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ได้รับโชคในงวดที่ผ่านมานะครับมีราศีไหนถูกกันบ้างจะถูกมากหรือถูกน้อยก็มาคอมเมนต์กันให้ทราบหน่อยนะครับ ตอนนี้เรามาเข้าเรื่องดูดวงโชคลาภกันดีกว่า ในวันหวยออกคือวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกจะตรงกับวันพฤหัสขึ้นสิบสามค่ำเดือนเจ็ดปีเถาะดาวอาทิตย์เป็นสีในทักษานะครับสำหรับในงวดนี้จะมีสามราศีที่มีเกณฑ์ได้รับโชคใหญ่แล้วก็อีกสี่ราศีที่มีเกณฑ์ได้รับโชครองลงมาเรามาเริ่มกันที่สี่ราศีที่มีเกณฑ์ได้รับโชครองลงมาก่อนนะครับ สำหรับราศีที่มีเกณฑ์ได้รับโชครองลงมาราศีแรกก็คือราศีพฤษภนะครับในราศีพฤษภมีดาวพฤหัสเป็นดาวโชคประจำปีแล้วก็เป็นเจ้าเรือนลาภะด้วยนะครับจรทำมุมโยกหน้ากับลัคนาดาวศุกร์เป็นดาวโชคประจำเดือนจรทำมุมโยกหลังกับลัคนาดาวจันทร์เป็นดาวโชคประจำวันจรเป็นสิบกับลัคนาดาวพุธเป็นเจ้าเรือนการเงินจรเข้าเรือนมรณะดาวทั้งหมดนี้ส่งผลดีต่อราศีพฤษภยกเว้นดาวเจ้าเรือนการเงินที่จรเข้าเรือนมรณะดังนั้นชาวราศีพฤษภจึงไม่ควรเสี่ยงโชคในวันพุธนะครับเพราะเป็นวันที่ขาดลาภของชาวราศีพฤษภ ลักษณะของคนที่ให้โชคของชาวราศีพฤษภนะครับจะเป็นผู้หญิงหุ่นสูงโปร่งครับ ราศีที่สองนะครับก็คือราศีกรกฎในราศีกรกฎนะครับมีดาวพฤหัสเป็นดาวโชคประจำปีจรทับลัคนาดาวศุกร์เป็นดาวโชคประจำเดือนแล้วก็เป็นเจ้าเรือนลาภะด้วยนะครับจรทับลัคนาดาวจันทร์เป็นดาวโชคประจำวันจรเข้าเรือนมรณะดาวอาทิตย์เป็นเจ้าเรือนการเงินจรทำมุมโยกหลังกับลัคนา ดาวทั้งหมดนี้นะครับส่งผลดีต่อราศีกรกฎยกเว้นดาวโชคประจำวันที่จรเข้าเรือนมรณะดังนั้นชาวราศีกรกฎจึงไม่ควรเสี่ยงโชคในวันจันทร์นะครับเพราะเป็นวันที่ขัดลาภของชาวราศีกรกฎ ลักษณะของคนที่ให้โชคของชาวราศีกรกฎนะครับจะเป็นผู้หญิงหุ่นท้วมๆหน่อยครับ ราศีที่สามนะครับก็คือราศีตุลในราศีตุลนะครับมีดาวพฤหัสเป็นดาวโชคประจำปีจรเป็นสิบกับลัคนาดาวศุกร์เป็นดาวโชคประจำเดือนจรเป็นสิบกับลัคนาดาวจันทร์เป็นดาวโชคประจำวันจรทำมุมตีโกนหน้ากับลัคนาดาวอังคารเป็นเจ้าเรือนการเงินจรทับลัคนาดาวอาทิตย์เป็นเจ้าเรือนลาภะจรเข้าเรือนมรณะดาวทั้งหมดนี้นะครับส่งผลดีต่อราศีตุลยกเว้นดาวเจ้าเรือนลาภะที่จรเข้าเรือนมรณะดังนั้นชาวราศีตุลจึงไม่ควรเสี่ยงโชคในวันอาทิตย์นะครับเพราะเป็นวันที่ขัดลาภของชาวราศีตุล ลักษณะของคนที่ให้โชคของชาวราศีตุลนะครับจะเป็นผู้หญิงสูงอายุครับ ราศีที่สี่ก็คือราศีมังกรนะครับในราศีมังกรมีดาวพฤหัสเป็นดาวโชคประจำปีจรเล็งลัคนาดาวศุกร์เป็นดาวโชคประจำเดือนจรเล็งลัคนาดาวจันทร์เป็นดาวโชคประจำวันจรเป็นศูนย์พาหะนำหน้าลัคนาดาวราหูเป็นเจ้าเรือนการเงินจรเข้าเรือนอริดาวอังคารเป็นเจ้าเรือนลาภะจรเป็นสิบกับลัคนาดาวทั้งหมดนี้นะครับส่งผลดีต่อราศีมังกรยกเว้นดาวเจ้าเรือนการเงินที่จรเข้าเรือนอริดังนั้นชาวราศีมังกรจึงไม่ควรเสี่ยงโชคในวันพุธนะครับเพราะเป็นวันที่ขัดลาภของชาวราศีมังกร ลักษณะของคนที่ให้โชคของชาวราศีมังกรนะครับจะเป็นผู้หญิงหุ่นผอมเพรียวครับ สำหรับราศีที่มีเกณฑ์ได้รับโชคใหญ่ในงวดนี้จะมีด้วยกันสามราศีนะครับราศีแรกก็คือราศีเมษในราศีเมษนะครับมีดาวพฤหัสเป็นดาวโชคประจำปีจรเป็นสี่กับลัคนาดาวศุกร์เป็นดาวโชคประจำเดือนแล้วก็เป็นเจ้าเรือนการเงินด้วยนะครับจรเป็นสี่กับลัคนาดาวจันทร์เป็นดาวโชคประจำวันจรทำมุมโยกหลังกับลัคนาดาวราหูเป็นเจ้าเรือนลาภะจรทำมุมโยกหน้ากับลัคนาดาวทั้งหมดนี้นะครับส่งผลดีต่อราศีเมษไม่มีดาวให้โชคอยู่ในตำแหน่งที่เสียเลยนะครับดังนั้นชาวราศีเมษจึงมีเกณฑ์ได้รับโชคใหญ่ในงวดนี้ครับ ลักษณะของคนที่ให้โชคของชาวราศีเมษนะครับจะเป็นผู้ชายสูงอายุครับ ราศีที่สองนะครับก็คือราศีมิถุนในราศีมิถุนนะครับมีดาวพฤหัสเป็นดาวโชคประจำปีจรเป็นศูนย์พาหะนำหน้าลัคนาดาวศุกร์เป็นดาวโชคประจำเดือนจรเป็นศูนย์พาหะนำหน้าลัคนาดาวจันทร์เป็นดาวโชคประจำวันแล้วก็เป็นเจ้าเรือนการเงินด้วยนะครับจรทำมุมตีโกนหลังกับลัคนาดาวอังคารเป็นเจ้าเรือนลาภะจรทำมุมตีโกนหน้ากับลัคนาดาวทั้งหมดนี้นะครับส่งผลดีต่อราศีมิถุนไม่มีดาวให้โชคอยู่ในตำแหน่งที่เสียเลยนะครับดังนั้นชาวราศีมิถุนจึงมีเกณฑ์ได้รับโชคใหญ่ในงวดนี้ครับ ลักษณะของคนที่ให้โชคของชาวราศีมิถุนนะครับจะเป็นผู้ชายหุ่นผอมสูงครับ ราศีที่สามนะครับก็คือราศีพิจิกในราศีพิจิกนะครับมีดาวพฤหัสเป็นดาวโชคประจำปีแล้วก็เป็นเจ้าเรือนการเงินด้วยนะครับจรทำมุมตีโกนหลังกับลัคนาดาวศุกร์เป็นดาวโชคประจำเดือนจรทำมุมตีโกนหลังกับลัคนาดาวจันทร์เป็นดาวโชคประจำวันจรเป็นสี่กับลัคนาดาวพุธเป็นเจ้าเรือนลาภะจรเป็นศูนย์พาหะนำหน้าลัคนาดาวทั้งหมดนี้นะครับส่งผลดีต่อราศีพิจิกไม่มีดาวให้โชคอยู่ในตำแหน่งที่เสียเลยนะครับดังนั้นชาวราศีพิจิกจึงมีเกณฑ์ได้รับโชคใหญ่ในงวดนี้ครับ ลักษณะของคนที่ให้โชคของชาวราศีพิจิกนะครับจะเป็นผู้ชายหุ่นท้วมๆหน่อยครับ แล้วก็ในบรรดาราศีทั้งหมดที่ได้รับโชคนะครับราศีเมษจะเป็นราศีที่มีโชคใหญ่ที่เด่นที่สุดครับ สำหรับอีกห้าราศีก็คือราศีสิงห์ราศีกันย์ราศีธนูราศีกุมแล้วก็ราศีมีนในงวดนี้ยังไม่มีโชคหรือว่ามีโชคค่อนข้างน้อยนะครับแต่ผมก็มีวิธีแก้เคล็ดปรับดวงเสริมโชคมาฝากควรทำก่อนที่จะไปเสี่ยงโชคนะครับนั่นก็คือให้ใส่บาตรพระสงฆ์สามรูปด้วยอาหารอะไรก็ได้แล้วแต่สะดวกนะครับแต่ขอให้มีของหวานเป็นขนมเชื่อมน้ำตาลเช่นทองหยิบทองหยอดฝอยทองและเมื่อใส่บาตรเรียบร้อยแล้วก็ให้กรวดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวรด้วยจะช่วยเสริมดวงให้ได้รับโชคได้ง่ายขึ้นนะครับ และในช่วงนี้ก็มาถึงช่วงสำคัญที่จะมาบอกเลขเด่นแล้วก็เลขรองกันนะครับ สำหรับเลขเด่นแล้วก็เลขรองประจำงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกก็คือ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่กันทุกคนนะครับ และถ้าใครสนใจอยากดูดวงเป็นการส่วนตัวหรืออยากหาเลขมงคลเปลี่ยนเบอร์มือถือก็เข้าไปที่เพจของผมได้ทักมาทาง inbox ได้เลยนะครับผมทำลิงก์อยู่ด้านล่างไว้เรียบร้อยแล้วสุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดติดตามให้กำลังใจกันด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ผมโคจรวิถีแห่งดาวรู้ชะตาฝ่าลิขิตพิชิตดวง ขอบคุณที่รับชมครับ